แกะออก ว้าว Red tail half half black โมเสส ตัวผู้ครับตัวผู้ ตื่น ตื่นตกใจ โอเคครับผม2 4 6 8ครบ สี่คู่ โมเสส red tail purple half black อันนี้ก็ purple นะตัวผู้ ชุดนี้มีแต่หูช้างทั้งหมดเลยนะ สั่งหูช้างทั้งหมดครับ แต่ชอบคู่นี้ โมเสสกับ red tail ก็ purple ประมาณ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอกิฟมอซอนะ วันนี้นะ ได้เอาปลามาทั้งหมด4คู่ครับ ซื้อ3คู่แถม1คู่ ก็เป็นสายพันธุ์นี้ครับสายพันธุ์แบบ ที่เล่นนะแต่อันนี้ซื้อมาแต่หูช้าง อันนี้มันเป็น อะไรวะ red tail อะ น่าใช่ อันนี้ half black ครับ half black นี่ครับ ตัวผู้ อันนี้ half black นะครับผม อันนี้สายพันธุ์ทั่วไป ไม่รู้สายพันธุ์อะไรนะทุกคน อันนี้ purple purple จะไม่รบกวนนะครับ นี่ purple purple สีจะสวยนะครับ แล้วก็ เรามาก็เป็น อะไรวะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน อันนี้มันเป็นโมเสสนะทุกคน สายพันธุ์โมเสส หูแบบสวยๆเลยนะตัวผู้ อันนี้ก็ใส่ต้นใบเตยไว้ให้นะแต่ละคอกจะ ไม่ใส่เหมือนกัน อันนี้ใส่จอกแหนนะทุกคน อันนี้ใส่ต้นเตย อันนี้ใส่ทั้งจอกแหนและ ต้นใบเตยนะ นี่ ประมาณนี้ อันนี้ก็อยู่ อันนี้เป็น red tail ใช่ไหม เออ red tail อยู่นั่นนะ ทุกคนเห็นไหมนั่นนะ เพราะว่าในน้ำมันสีเขียวนะทุกคน แล้วก็กะละมังดำมันก็อาจจะมองไม่เห็นครับ อันนี้ก็ใส่ต้น จอกแหนไปให้ อันนี้เป็น ลูกของ ปลา ทั่วไปนะ สายพันธุ์ทั่วไปนะ อันนี้น่าจะเป็นลูกผสมอะ นี่ตัวใหญ่แล้ว อายุประมาณ2 สัปดาห์นะทุกคน 2-3 สัปดาห์ มันตัวไม่ค่อยนะ เออใช่ มันประมาณ2 สัปดาห์ทุกคน นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ปลาหางนกยูงนะครับ ที่เราเลี้ยงมา มีทั้งหมดที่ซื้อมา เราซื้อมาสี่คู่นะครับ เขาแถมให้คู่หนึ่งนะครับ เอ้ย เราซื้อมาสามคู่ เขาแถมให้คู่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าซื้อห้าคู่ เขาแถมให้สองคู่นะ เราซื้อแค่สามคู่ คู่ละ 50 บาท เดี๋ยวถ้าใครอยากได้ เดี๋ยวใครสนใจ เดี๋ยวจะขึ้นเฟซพี่แกข้างบนนี้ให้นะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ก็รอต่อไป ถ้าได้ลูกตัวไหนเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับ